จุฬาเฮิร์บเปิดแคมเปญใหญ่รับซัมเมอร์ เสิร์ฟผิวสวยท้าแสง แจกกันแดดจุฬาเฮิร์บฟรีทั่วไทย พร้อมลุ้นรางวัลรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท จุฬาเฮิร์บมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านการดูแลผิวที่เข้าถึงคนไทยทุกพื้นที่ พร้อมเดินหน้าสร้างสุขภาพผิวที่ดีผ่านการกระตุ้นการป้องกันแสงแดดอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ บริษัท เจ แอล ซี กรุ๊ป จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเมคอัพสกินแคร์ รวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก ภายใต้แบรนด์ จุฬาเฮิร์บ แบรนด์ไทยที่อยู่เคียงข้างผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน เปิดตัวแคมเปญใหญ่รับซัมเมอร์ จุฬาเฮิร์บเสิร์ฟผิวสวยท้าแสง แจกกันแดดฟรีทั่วไทย ภายใต้แนวคิดที่ต้องการมอบสุขภาพผิวที่ดีให้คนไทยทั่วประเทศ ผ่านตู้กดครีมกันแดดจุฬาเฮิร์บฟรีกว่า หนึ่งร้อย ตู้ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดตัวล่าสุดของจุฬาเฮิร์บ กันแดดแตงโม สาม ดี ออร่า กันแดดหน้าพุ่ง พร้อมปกป้องผิวทุกมิติค่ะ
ที่มาของแคมเปญนี้นะคะ ก็คือจุฬาเฮิร์บอะค่ะ อยากสนับสนุนให้ทุกคนนะคะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมั่นใจโดยมีผิวสวยท้าแดดค่ะ แล้วก็พร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ กันแดดแตงโม ที ดี Aura ไปเป็น mobile station อยู่ในสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์กว่า หนึ่งร้อย จุดนะคะ ทั่วประเทศเพื่อทุกท่านนะคะ ได้ลองใช้กันแดดตัวใหม่ของเราตัวนี้นะคะ เพื่อทุกคนนะคะสามารถแบบเล่นน้ำไม่ต้องกลัวว่าเออจะโดนแดดไหม ก็คือป้องกันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ป้องกันแดดอย่างมั่นใจค่ะ ทางนี้นะคะ แคมเปญนี้ให้ทุกท่านนะนอกจากได้ทดลองใช้แล้ว ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าตู้เพื่อลุ้นเข้าร่วมรางวัลชิงโชคแคมเปญใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดตัวใหม่ล่าสุดของเรารบกวนพี่หน่อยช่วยชูให้หน่อยค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นกันแดดแตงโม ที ดี Aura ค่ะ เป็นสูตร เอส พี เอฟ อ่า พี เอ บวก พี เอ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกสี่บวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือมีสมบัติก็คือเป็น primer ช่วยทำให้ผิวนะคะ เนียนนัวมีมิติกันน้ำกันเหงื่อทาแล้วปรับผิวใบหน้าพุ่ง พร้อมมั่นใจรับแสงได้ตลอดทั้งวันค่ะ
อ๋อทาได้ทุกเพศทุกวัยนะครับก็
ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ
เมื่อเช้าก็ทามานะครับอ่านะครับก็ถือว่าถือออกแบบมาได้เหมาะกับผิวคนไทยแน่ๆนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณนัทบอกเนอะกันแดดหน้าพุ่งนะครับก็จะเป็นสโลแกนของตัวกันแดดตัวนี้นะครับกันน้ำกันเหงื่อนะครับแล้วก็ติดทนนะครับสู้แดดไปกับสงกรานต์นี้ได้แน่นอนโอเคง่ายมากๆนะครับก็คือที่ตู้จะมี
เออ
คิว อาร์ code ให้สามารถสแกนได้นะครับก็ หนึ่งตู้คือหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งบุคคลหนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อยากได้สิทธิ์เพิ่มก็ไปสแกนตู้อื่นๆได้เลยนะครับส่วนถ้าใครตามหาตู้ไม่เจอหรือไม่ได้ออกไปเล่นน้ำแต่ก็เป็นแฟนคลับกับจุฬาเฮิร์บอยู่แล้วนะครับก็ที่หลังซองจะมี คิว อาร์ code นะครับก็สามารถแกะ คิว อาร์ code ออกมาแล้วก็สแกนได้หนึ่งซองคือหนึ่งสิทธิ์นะครับถ้าเป็นแบบหลอดก็คือได้ถึงห้าสิทธิ์เลยนะครับยิ่งใช้มากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเชื่อว่าแฟนคลับจุฬาเฮิร์บน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณจุฬาเฮิร์บค่ะที่ที่เอ่อ ให้โอกาสเนาะได้ร่วมทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ Product แรกๆของจุฬาเฮิร์บเลยนะคะครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บเนี่ยเป็นที่แบบรู้จักกันแบบมานานมากแล้วทุกคนก็จะเรียกว่าพี่จุฬาเฮิร์บพี่จุฬาเฮิร์บเวลาที่ไปไหนทุกคนจะเรียกว่าพี่จุฬาเฮิร์บก็เลยบอกว่าโอเคตอนนี้ทุกคนรู้จักว่าเป็นพี่จุฬาเฮิร์บซึ่งเราก็มี Product ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะที่ตอบโจทย์เรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ให้สะดวกให้คล่องตัวให้ใช้งานได้แล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยมีแบบหลอดแบบซองให้ได้เลือกนะคะแล้วก็ซึ่งตอนนี้เนี่ยในช่วงเทศกาลนี้บอกว่าดีใจมากเพราะว่าได้ร่วมแคมเปญนี้นะคะตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งก็จะมีแคมเปญที่มีตู้จุฬาเฮิร์บเนี่ยค่ะหนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้เราได้กดแล้วก็ได้ลองนะคะครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยซึ่งแบบจะได้สวยและมั่นใจและเล่นน้ำได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองแหละบางทีหนึ่งหยดสองหยดเนาะถ้าเกิดว่าไม่พอใจอยากเพิ่มเข้าร้านสะดวกซื้อหรือว่า beauty shop ทั่วประเทศนะคะก็สามารถลองได้เลยค่ะก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับจุฬาเฮิร์บค่ะค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์กันล่วงหน้าค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงเวลาตรงนี้แล้วก็ฝากจุฬาเฮิร์บตัวใหม่นี้นะคะ
Beauty Shop
ทรี ดี Aura ค่ะซึ่งก็รับรองว่าทุกคนน่าจะ happy กันมากๆเลยก็ขอฝากด้วยนะคะ